โอ้แต่งตัวสิไปไสนี่
อ๋อว่าจะไปทำบุญ
ทำบุญหยัง
วันเกิดเจ้าของ
เออเนาะมื้อนี้วันเกิดนี่หว่า
วันเกิด
เดี๋ยวสิไปทำบุญเนาะได้ยินว่าเมื่อคืนนี่ฝันดีแต่ฝันอิหยัง
ฝันว่ามีคนมาเขียนหวยให้
ตัวใด
สามตัว ข้างบน 947
947
บัดนี้ก็47 46เน้น
เอ้าคือเขียนหลายตัวแท้
เพิ่นบอกมาจั่งซี้บัดนี้ล่าง2442ล่างอย่างเดียว
เอาเคยฝันแบบนี้บ่
ก็บ่เคยฝันดอกแต่ว่าเพิ่น บอกมาจั่งซี้ วงกลมให้พร้อม
เอาแล้วเพิ่นน่ะผู้ใดล่ะ
ในความฝันเป็นผู้เฒ่า
อ๋อเป็นผู้เฒ่าติ
นั่นล่ะ
อิหยังเกาะอิหยังเกาะ ตัวใดเกาะ
เน้น
เออ
947บน
เพิ่นว่าเน้นบ่ในความฝันน่ะ
แบบคือว่าเพิ่นอยากจะเว้าอยู่แต่ว่าเพิ่นให้วงกลมนี่ข้อยก็เลยว่าเน้น ให้เน้น
อ๋อ
47หันเป็นรองก็46แต่ว่าให้ซื้อเน้นนี่คือ47แต่ว่าล่างนี่2442ตัวเดียว
อืม อืม โอ้ย อ๋อสี่มันคือยังจะมาดูแท้งวดหนึ่งก็สองตัวแล้ว
จักแล้วเพิ่นสิมาเน้นเรื่องอันที่ข้อยเสี่ยงเซียมซีบ่ได้24
อ๋อ
ผู้เฒ่าหั้นล่ะ เพิ่นว่าเน้นแดงจึ่งครึ่งอยู่วงกลมให้น่ะ
งวดวันหนึ่งหันก็บ่ตัดสองตัวติซื้อแต่ 540
งวดนั้นซื้อแต่540 40บ่มัก
เออ
ฝันเห็นเลขทะเบียนรถเจ้าของ
อืม แต่ว่าบ่ยอมซื้อสองตัว
มัก4554
เออนั่นละ
แต่ว่างวดนี้อาจเพิ่นสิให้มาใหม่ก็ได้
ผิด ผิดเป็นครูผิดดู๋ๆสิได้เป็นผอ.เพิ่นว่า
ลองซื้อเบิ่ง
เออก็ต้อง พิจารณาเบิ่งแหละเนาะ
นั่นล่ะก็ลองอันนั้นเบิ่งแต่ว่าก็เพิ่นให้มาจั่งซี้ก็เลยว่าจะซื้อลอตเตอรี่เบิ่ง
เอา อ๋อท่านผู้ชมฟังเอาเด้อครับมื้อนี้เป็นวันเกิดเพิ่นวันนี้ตอนเช้ามาเพิ่นก็เลยเว้าความฝันให้ฟังซั้นเดะนะครับก็เลยอยาก
ฝัน
ถามเพิ่นเลยลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งมันก็หวยก็เพิ่งสิออกไปเนาะ นะครับเป็นจั่งใดก็ลองพิจารณาเอานะครับผมเอาไปเป็นแนวทางหรือเอาไปกระจายความเสี่ยงก็ได้ นะครับเดี๋ยวก็สิว่าสิพากันออกไปทำบุญนี่ล่ะเพิ่งสิเฮ็ดงานอยู่ในเรือนเสร็จนะครับ ไปทำบุญเป็นวันเกิดเพิ่นพร้อมนะครับ เดี๋ยวจั่งใดก็ ลองพิจารณาเอาเนาะพี่น้องเนาะนะครับ มันก็หวยเฮาก็บ่ฮู้ดอกว่ามันสิออกตัวใดนะครับบางเทื่อ ก็ มาเสี่ยงเอาญ้อนความฝันนี่ล่ะ นะครับ